สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่อง pang tv Channel กันอีกตามเคยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนแป้งจะมาสอนทุกคนทำชุดเดรสกระโปรงบอลลูน ในเกม Sakura School Simulator กันนะคะ ก็ในคลิปนี้นะคะทุกคนแป้งได้เจอไอเดียทำชุดใหม่นะคะ เป็นชุดที่น่ารักมากๆเลยนะคะทุกคน โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องใช้ตัวละครอื่นมาช่วยเสริมเลยนะคะ เพียงแค่แต่งตัวแล้วก็นำมาประกอบติดกันเนี่ย ก็สามารถทำชุดนี้ได้แล้วนะคะทุกคน ลักษณะชุดเนี่ยก็จะเป็นชุดสายเดี่ยว ส่วนข้างล่างเนี่ยจะเป็นกระโปรงทรงบอลลูนนะคะ บอกเลยนะคะทุกคนว่าน่ารักมากๆและทำง่ายๆเลยนะคะทุกคน เริ่มจากขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราเนี่ยใส่ชุดว่ายน้ำแบบนี้นะคะ ชุด swimming ก็คือชุดว่ายน้ำในโรงเรียน สอง ให้เราใส่หมวก เป็นหมวกอันนี้นะคะทุกคน จะเป็นแบบเป็นหมวกฤดูหนาวอันนี้นะคะ ต่อมากดมาที่เมนูซ้ายบน และกด Chara Edit Item Edit เลื่อนลงมาด้านล่าง กดมาที่ Hair Access ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยนะคะ ต่อมาให้เรากดติ๊กถูก ตรง Local ออกนะคะทุกคน ต่อมาก็ให้เราเนี่ยทำการปรับขยายหมวก ทำให้มันใหญ่ขึ้นสูงขึ้นนะคะทุกคน ทำให้มันแบบพอดีกับเอวเรานะคะ แต่เราก็ต้องทำให้มันแบบพอดีนะคะทุกคน อาจจะแบบมันอาจจะสวยข้างหน้า แต่ว่าข้างหลังเนี่ยอาจจะแปลกๆนะคะทุกคน ทุกคนก็จะต้องดูทั้งข้างหน้าข้างหลังด้านซ้ายด้านขวาด้วยนะคะทุกคน มันอาจจะมีความขยับเขยื้อนไม่ตรงกันนะคะ แนะนำให้ทุกคนเนี่ยกด X บวกทางด้านบนด้วยนะคะ ทุกคนมันจะได้ตรงนะคะ เราก็กดไปเรื่อยๆเลยนะคะ ทุกคน อยากจะได้ยาวก็เอายาว อยากจะได้สั้นก็เอาสั้นเลยนะคะ ทุกคน สามารถทำได้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวแป้งก็จะทำไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน ประมาณนี้เนาะ หรือใครอยากจะปรับสีก็ได้นะคะ ทุกคน ทำเป็นสีอื่นก็ได้นะคะ หรือแบบใครอยากจะเอาเสื้อสีฟ้ากระโปรงสีฟ้าทำเป็นสีเดียวกันก็ได้นะคะ แต่แนะนำให้ทุกคนเนี่ยเดินช้าๆเนาะ ถ้าเดินไวๆเนี่ยมันจะโป๊ะนะคะทุกคน นี่เลยนะคะทุกคน ถ้าเราทำสีให้มันแบบสวยมันก็จะดูเด่นขึ้นมานะคะ ถ้าทำสีเดียวกันก็จะเป็นแบบสีเรดนะคะทุกคน แต่ถ้าอยากให้มันดูน่ารักดูมีมิติก็ทำคนละสีเนี่ยบอกเลยนะคะว่าน่ารักมากๆ โอเคค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้แป้งก็จะมาสอนทุกคนเพียงเท่านี้นะคะ คลิปนี้แป้งไปก่อนนะคะทุกคน เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย